สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันเสาร์ที่ หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ในการที่นายวิเดลวันฟิเดล วาลเดส ลามอส อดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อความพระราชสารมีดังนี้ พระท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์กรุงมะนิลา ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งที่ได้ทราบข่าวการถึงแก่อสัญกรรมของนายฟิเดล วาลเดส รามอส อดีตประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฟิลิปปินส์ผู้นำซึ่งเป็นที่เคารพและได้รับความชื่นชมเป็นอย่างยิ่งในประเทศและต่างประเทศ ทั้งยังจะดำรงอยู่ในความทรงจำตราบนานเท่านานจากการอุทิศตนเพื่อเสริมสร้างความร่มเย็นเป็นสุข ความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวฟิลิปปินส์ ที่สำคัญโดยแท้สำหรับประเทศไทย คือท่านอดีตประธานาธิบดีได้มุ่งมั่นทุ่มเทที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรอันใกล้ชิดระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐฟิลิปปินส์เราทุกคนยังคงจดจำได้ดีถึงการที่ท่านอดีตประธานาธิบดีได้เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชบิดาของข้าพระเจ้า ในนามของประชาชนชาวไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาอย่างท่านตลอดจนประชาชนชาวฟิลิปปินส์และครอบครัวของท่านอดีตประธานาธิบดีในการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่นี้พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามการดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายศรีสองรักจังหวัดเลย วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายศรีสองรักจังหวัดเลย สำหรับโครงการทหารพันธุ์ดีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริร่วมกับกองทัพบกจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อให้พลทหารที่มีความสนใจด้านการเกษตรได้มีโอกาสเรียนรู้ขั้นตอนและกระบวนการปลูกผักปลอดภัยเมื่อปลดประจำการได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์แก่พลทหารที่เข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีนำกลับไปปลูกที่บ้านของตนเองให้มีผักปลอดภัยบริโภคในครัวเรือนหากมีผลผลิตมากสามารถนำไปจำหน่ายเป็นรายได้เพื่อลดรายจ่ายในครอบครัวและยังสามารถขยายไปสู่ชุมชนรอบพื้นที่โครงการ โดยโครงการทหารพันธุ์ดีค่ายสีสองรักนี้จัดตั้งขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้จัดกำลังพลในพื้นที่เข้ารับการอบรมการปลูกผักปลอดภัยณศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายมีหน่วยที่เข้าร่วมโครงการทหารพันธุ์ดีสามหน่วยคือมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบแปด กองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่แปด และกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้พื้นที่รวมทั้งหมด เก้าสิบแปด ไร่ในการดำเนินโครงการต่างๆ อาทิ โครงการทดลองเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมืองพระราชทานเช่นไก่พันธุ์ประดู่หางดำมีขนพื้นตัวสีดำปากดำและแข้งมีสีดำอัตราการเจริญเติบโตดีรสชาติเนื้ออร่อยเป็นที่นิยมของประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเหมาะสำหรับทำแกงอ่อมมีข้อด้อยคืออายุเริ่มไข่ฟองแรกช้าไข่ได้น้อยกว่าพันธุ์พื้นเมืองขนขาวหรือไก่สี่ โครงการทดลองปลูกพืชสมุนไพรเพื่อช่วยเหลือประชาชนโดยทดลองปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจรทั้งทดลองปลูกผักที่ได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์มา สิบห้า ชนิดเช่นบวบเหลี่ยมบวบงูน้ำเต้ากระเจี๊ยบขาวและพริกจินดา โครงการทดลองเลี้ยงเป็ดไข่บางปะกงพระราชทานมีการเลี้ยงแหนแดงแบบบ่อขุดเนื่องจากแหนแดงไม่ต้องการน้ำลึกจึงขุดบ่อให้มีลักษณะเหมือนท้องนาขังน้ำให้ลึกประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรแหนแดงสามารถทดแทนหรือลดการใช้ปุ๋ยไนโตรเจนลงได้เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้แก่ดินทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นและเป็นแหล่งโปรตีนสำหรับเลี้ยงสัตว์เคี้ยวเอื้องจำพวกวัวควายแพะรวมทั้งหมูเป็ดไก่และปลา โครงการทดลองเลี้ยงกบพันธุ์พระราชทานโดยเลี้ยงในบ่อซีเมนต์เลียนแบบธรรมชาติซึ่งกบเป็นที่นิยมในการบริโภคทางภาคอีสานและยังเป็นความต้องการของตลาดสูงสามารถจำหน่ายได้ตั้งแต่ลูกอ๊อดไปจนถึงพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์นอกจากนี้การเลี้ยงอึ่งปากขวดหรือว่าอึ่งเผาซึ่งเป็นที่นิยมกันมากทางภาคอีสานการเลี้ยงปูนาในบ่อซีเมนต์ซึ่งปูนาจัดเป็นแหล่งอาหารโปรตีนราคาถูกหาง่ายมีความสำคัญทางเศรษฐกิจนำมาประกอบอาหารได้หลายชนิดเช่นปูนาดองปูนาทอดกรอบและมันปูนา โครงการผลิตน้ำส้มควันไม้ซึ่งสามารถผลิตได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ลิตรต่อเดือนประโยชน์นำไปใช้ในการปรับปรุงดินและกำจัดศัตรูพืชจำพวกแมลงเชื้อราและแบคทีเรีย โครงการทดลองเลี้ยงไส้เดือนในวงบ่อซีเมนต์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง เมตรจำนวน สิบ บ่อเพื่อเป็นแหล่งถ่ายทอดเผยแพร่ความรู้ด้านการกำจัดขยะอินทรีย์และผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนดินให้แก่ผู้สนใจเพื่อนำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ภายในครัวเรือนและผลิตจำหน่ายเพื่อทางการค้า โครงการทดลองเพาะถั่วงอกสามารถถ่ายทอดให้กับทหารกองประจำการกำลังพลและประชาชนเพื่อนำไปเพาะบริโภคในครัวเรือนหรือนำไปประกอบอาชีพปัจจุบันสามารถเพาะถั่วงอกได้ เก้า กิโลกรัมต่อวันกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท และโครงการทดลองปลูกผักเชียงดาว เพื่อทดลองใช้กับผู้ป่วยเบาหวานซึ่งมีสรรพคุณช่วยลดน้ำตาลเป็นยารักษาโรคเบาหวานแก้ไข้และหวัดช่วยกำจัดสารพิษที่ตกค้างในร่างกายโดยโรงพยาบาลค่ายศรีสองรักมีแผนนำผลิตเป็นชาผักเชียงดาสำหรับผู้ป่วยที่ยังควบคุมเรื่องน้ำตาลไม่ได้ ทั้งนี้กรมชลประทานสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกปร.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดหาน้ำสนับสนุนให้แก่โครงการทหารพันธุ์ดีค่ายศรีสองรักโดยขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยน้อยจากเดิมความจุ เก้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรเป็นความจุใหม่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรพร้อมจัดหาถังพักน้ำชั่วคราวความจุรวม หนึ่งหมื่น ลิตรก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์และก่อสร้างระบบกระจายน้ำสำหรับดำเนินกิจกรรมต่างๆของโครงการได้เพียงพอตลอดทั้งปีและพื้นที่รอบโครงการยังได้ประโยชน์ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ไร่อีกด้วย กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจรบริเวณพื้นที่ว่างเปล่าด้านหลังกองร้อยเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับกำลังพลและครอบครัวรวมทั้งประชาชนในพื้นที่นำผลผลิตไปแจกจ่ายให้กับกำลังพลครอบครัวและประชาชนที่มีความประสงค์จะนำไปขยายผลและบริโภคสะสมสำรองไว้แจกจ่ายช่วยเหลือประชาชนในยามประสบภัยพิบัติดำเนินกิจกรรมต่างๆเช่นโครงการทดลองสัตว์ปีกพระราชทานเริ่มโครงการเมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โดยได้รับพระราชทานไก่ประดู่หางดำ สิบหก ตัว ไก่เหลืองหางขาว แปด ตัว และเป็ดเทศกบินบุรี สิบสอง ตัว มีเป้าหมายในการผลิตลูกไก่ทั้งสองสายพันธุ์และเป็ดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวต่อปี โครงการปลูกพืชสมุนไพรไล่แมลง โดยการปลูกต้นหางไหลแดง ต้นกระชาย และต้นสะเดา เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในการทำปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งสะเดานำเมล็ดมาสกัดเป็นน้ำมันสะเดาบริสุทธิ์ ใช้บำรุงผิวพรรณและเส้นผม ใช้เป็นยาฆ่าแมลง ส่วนต้นหางไหลแดง นำรากมาทุบ แล้วแช่น้ำใช้เป็นยาฆ่าแมลงศัตรู กระชายสามารถนำมาบดผสมกับตะไคร้ หอมแดง สะเดา ข่า นำไปผสมเพื่อฉีดพ่นเป็นยาฆ่าแมลง โดยโครงการปลูกผักพื้นบ้านอีสานบ้านเฮา เช่นตะไคร้ ผักแพรว หรือผักไผ่ โครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ขยายสู่ชุมชน โดยขยายผลเข้าสู่โรงเรียนบ้านเลยวังใส ตำบลเลยวังใส อำเภอภูเหลืองจังหวัดเลย และครอบครัวกำลังพลภายในค่ายจำนวน สิบสอง ครัวเรือน และโครงการปลูกชะอมช่วยเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดมีราคาสูง นอกจากนี้ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะทดลองปลูกผักเมืองหนาว เพื่อทดสอบความเสถียรพันธุ์ผัก และคัดเลือกชนิดพันธุ์ผักที่เจริญเติบโตได้ดีกับสภาพดิน อากาศในพื้นที่นี้ และให้เป็นศูนย์ผลิตเมล็ดพันธุ์ผักเมืองหนาวพระราชทาน เพื่อนช่วยเพื่อนในพื้นที่ภาคอีสาน องคมนตรีตรวจเยี่ยมโรงเรียนภายในโครงการกองทุนการศึกษาในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาพร้อมด้วยนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมในโครงการกองทุนการศึกษาพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีระหว่างวันที่ ห้าถึงหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้า แห่งดังนี้เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านค้อ อำเภอน้ำยืน และโรงเรียนสมเด็จพระบรมราชชนนี อำเภอนาจลวย วันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรวจเยี่ยมโรงเรียนบ้านห้วยเดื่อ ตำบลโนนก่อ อำเภอสิรินธร โรงเรียนบ้านนงเรียนบางบ้านกลุ่ม ตำบลห้วยไผ่ อำเภอโขงเจียม และโรงเรียนบ้านโนนหนองบัว ตำบลดอนใหญ่ อำเภอศรีเมืองใหม่ โดยติดตามแผนการดำเนินงานการจัดการศึกษาของสถานศึกษาสู่การปฏิบัติจริงใน สาม เสาหลัก ห้า กลยุทธ์ ซึ่ง สาม เสาหลักประกอบด้วย ให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ ให้เด็กสำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และให้ปลูกฝังวินัยคุณธรรมจริยธรรม ส่วน ห้า กลยุทธ์ได้แก่ การพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน การยกระดับผลสัมฤทธิ์การเรียน การพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินัยคุณธรรมจริยธรรม การพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพและการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพตลอดจนผลการปฏิบัติภายหลังเข้าร่วมโครงการการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารและครูเพื่อการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและผลสัมฤทธิ์ต่างๆรวมถึงปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องที่เกิดขึ้นในโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการกองทุนการศึกษาซึ่งปัญหาส่วนมากนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งยังอ่านและเขียนไม่ได้ทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีได้เตรียมความพร้อมเปิดอบรมให้แก่ครูในการเสริมเพิ่มทักษะให้มีความรู้เพิ่มเติมสามารถสอนทดแทนได้จากปัญหาครูลาและป่วย การตรวจเยี่ยมดังกล่าวเป็นการสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการดำเนินการพัฒนาด้านการศึกษาสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียนอันเป็นการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง องคมนตรีเป็นประธานในการเปิดตัวฟิล์มปิดหน้าถาดจากเมล็ดพลาสติกชีวภาพที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพสนับสนุนบรรจุภัณฑ์เพื่อสุขภาพเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วันนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานเปิดตัวฟิล์มปิดหน้าถาดจากเม็ดพลาสติกชีวภาพที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช และภาคเอกชนขับเคลื่อนการวิจัยด้านการพัฒนาประเทศโดยนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมมาพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวมควบคู่ไปกับการพัฒนาสังคมและการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยการจัดทำนวัตกรรมฟิล์มปิดหน้าถาดจากเม็ดพลาสติกชีวภาพที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพมีจุดเด่นที่ฟิล์มบางใสต้านทานการเกิดฝ้าช่วยยืดอายุผักสลัดให้คงสภาพสดใหม่จาก สาม เป็น ห้า วันปลอดภัยต่อสุขภาพเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยมูลนิธิโครงการหลวงเป็นองค์กรนำร่องในการใช้ฟิล์มกับบรรจุภัณฑ์กับอาหารประเภทเมนูผักสลัดพร้อมทานในร้านโครงการหลวงถือเป็นแนวทางที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การดำเนินงานของมูลนิธิโครงการหลวงซึ่งให้ความสำคัญกับการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการต่อยอดนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาผลิตผลและผลิตภัณฑ์คุณภาพสร้างความพึงพอใจให้แก่ผู้บริโภคและยังสนับสนุนนโยบายของประเทศอีกด้วยทั้งนี้มูลนิธิโครงการหลวงจัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อสร้างความกินดีอยู่ดีของประชาชนในพื้นที่สูง ความร่วมมือในครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จอีกขั้นที่จะร่วมกันผลักดันความสามารถในการแข่งขันด้วยนวัตกรรมเพื่อให้เศรษฐกิจ บี ซี จี ที่เติบโตในระดับโลกเกิดการกระจายรายได้ลงสู่ชุมชนมีความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาที่ยั่งยืนสมดังพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดการดำเนินงานโครงการมูลนิธิโครงการหลวงเพื่อให้ราษฎรชาวไทยภูเขาและราษฎรบนพื้นที่สูงมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมีรายได้ที่มั่นคงสืบไป สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าสำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ผมวีรศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ
รายการต่อไปค่ะติดตามรับชม